Warrior of God เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าบนสโตร์ไทยแล้ว หนึ่งในเกมมือถือแนว Strategy สร้างอาณาจักรแห่งเทพเจ้า พร้อมรวบรวมกองทัพเพื่อต่อสู้ พร้อมเผชิญหน้ากับมหาสงครามเทพศักดิ์สิทธิ์สุดยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยขุมพลังจากเหล่าทวยเทพสำหรับใครที่สนใจสามารถแวะไปลงทะเบียนได้แล้วทั้งใน iOS และ Android Warrior of God เรื่องราวเริ่มต้นที่เหล่าทวยเทพผู้แข็งแกร่งได้ร่วมมือกัน ปราบมังกรปีศาจผู้กลืนกินเวลา นาม วอลนาหลังจากปราบได้สำเร็จร่างไร้วิญญาณของปีศาจมังกร ได้ล่วงหล่นสู่พื้นมหาสมุทรก่อกำเนิดเป็นผืนดินอันกว้างใหญ่ เหล่าทวยเทพผู้ปกครองทั้งสามจึงได้แบ่งเขตการปกครองกันอย่างสงบสุข แต่แล้วเมื่อวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป เศษเสี้ยวของขุมพลังจากเหล่าเทพก่อให้เกิดสงครามครั้งใหญ่ ความกระหายในอำนาจส่งผลให้แต่ละฝ่ายต้องการอำนาจสูงสุด สุดท้ายจึงทำให้เกิดมหาสงครามศักดิ์สิทธิ์เพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ในดินแดนแห่งนี้